สวัสดีค่ะ นางสาวสุทธิการสุทธิค่ะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอขุนหาญนะคะ และก็เป็นเจ้าหน้าที่รับผิดชอบงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านดอนข่าค่ะ หมู่ที่ 5 ตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดนะคะ ในเรื่องของโครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นประจำปี 2566 ค่ะ ประเภทกลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณีรัตน์ธรรมโมนะคะ เป็นประธานกลุ่มนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกทั้งหมด 27 คนค่ะ
ค่ะ ด้านการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนที่ได้รับจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ซึ่งมีตัวแทนนำเสนอโครงการ 3 คนดังต่อไปนี้นะคะ 1. ดิฉันเองค่ะ นางสาวมณีรัตน์ธรรมโม 2. นางสราวดีมณีสาย และนางสาวเย็นอินประโคนค่ะ ค่ะ ประธานกลุ่มได้ประชุมสมาชิกกลุ่มชี้แจงปรึกษาเกี่ยวกับการบริหารเงินโครงการตัดเย็บเสื้อแสวและผ้าไทยเด็กนักเรียน ซึ่งประธานและผู้แทนเสนอโครงการได้ไปเบิกเงินที่อนุมัติจำนวน 135,000 บาท กลุ่มมีการวางแผนบริหารจัดการเงินทุนและมีการดำเนินงานตามแผนดังนี้ 1. ประชุมสมาชิกชี้แจงปรึกษาเกี่ยวกับบริหารเงินโครงการที่เบิกมาจำนวน 135,000 บาท 2. วางแผนจัดหาวัตถุดิบ ติดต่อเครือข่ายกลุ่มโอท็อปในการจัดทอผ้าตามโครงการ 3. แบ่งงานเพื่อเตรียมความพร้อมตามความถนัดแต่ละคน แผนกตัด แผนกแซว แผนกขาย 4. ประชาสัมพันธ์ตามโรงเรียนต่างๆ พร้อมรับออเดอร์ 5. วางแผนดำเนินการผลิตตามกระบวนการ 6. ดำเนินการนำผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายในงานต่างๆ ที่ภาครัฐเอกชนจัดให้ขายในที่ทำการกลุ่มและออนไลน์ 7. สรุปผลการดำเนินงานทุกรอบ 6 เดือน เตรียมความพร้อมในการชำระเงินคืนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และวางแผนในการพัฒนากลุ่มต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญพรนพเก้านะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มนะคะ มีหน้าที่ในการดูแลเรื่องการเงินของกลุ่มนะคะ ของกลุ่มเนี่ยได้งบประมาณมานะคะ เราก็ได้เอามาจัดสรรก็จะมีการทำงานนะคะ เอาไปซื้อ พวกผ้าวัตถุดิบต่างๆนะคะ ที่จะเอามาทำงานเพื่อจะส่งที่ลูกค้า ผลที่เราได้รับณตอนนี้ก็คือที่เราส่งให้ลูกค้าเสร็จปุ๊บเราได้เงินมาใช่ไหมคะ เราก็จะมาแบ่งจัดสรรก็จะเป็น 80% เนี่ย ให้สมาชิกนะคะ อีก 20% ก็จะแบ่งเป็น 10% เนี่ย เอาไว้เป็นทุนกองกลาง เพื่อจะให้สมาชิกกู้ยืมในยามฉุกเฉิน อีก 10% ก็จะเป็นมาบริหารจัดการเกี่ยวกับ ให้ทางชุมชนนะคะ เป็นอย่างเช่นเยี่ยมผู้ป่วยเพื่อนสมาชิกที่ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ในหมู่บ้านเราเนี่ยอาจจะมีแบบงานศพใช่ไหมคะ เราก็จะมอบพวงหรีดให้นะคะ ของทางกลุ่มของเราก็จะมี พวกของขวัญต่างๆ อย่างเช่นงานวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมอบเป็นพวกขนมพวกอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กๆอะค่ะ ส่วนเรื่องการเซลผ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นการส่งเสริมมาจาก สำนักงานหน่วยงานพัฒนาชุมชนของจังหวัดนะคะได้มาส่งเสริมกับทางกลุ่มนะคะ เพื่อที่ทางกลุ่มจะได้มีรายได้ เสริมของ ประชาชนแล้วก็ชาวบ้านนะคะที่ว่างงานนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปิยวดีกองล่านะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนข่าค่ะ ก็วันนี้ก็จะได้มานะคะ พูดถึงกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านดอนข่านะคะ ซึ่งเป็น ชุมชนบ้านดอนข่านะคะ เป็นกลุ่มที่ อยู่ในชุมชนแล้วก็ อยู่ร่วมกับโรงเรียนแล้วก็วัดนะคะ เราช่วยกันอยู่ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านของเรานะคะ และเมื่อพูดถึงกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านดอนข่าแล้วนะคะ ก็ โรงเรียนบ้านดอนข่าก็ถือว่าเป็นโรงเรียนแรกๆเลยนะคะ ที่ได้ใส่เสื้อแซวของกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านดอนข่าตัดให้นะคะ แล้วก็การที่เราได้ใส่ก็ทำให้มีหลายๆโรงเรียนนะคะ ที่เห็นความสวยงามที่เห็นฝีมือการตัดนะคะของกลุ่มพัฒนาสตรีของเรานะคะ ก็เลยทำให้กลุ่มของเราเนี่ยได้รับ ออเดอร์ต่างๆเข้ามามากมายนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียง นอกจากในขุนหาญแล้วนะคะ ก็ยังมีต่างอำเภอนะคะ ภายในจังหวัดของเราก็ได้มาใช้บริการของกลุ่มพัฒนาสตรีนะคะทำให้การดำเนินงานของกลุ่มเนี่ยอาจจะยังมีงบประมาณที่ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็คงต้อง ของบจากทางคณะของท่านนะคะ ในการเข้ามาช่วยพัฒนาเพื่อที่จะ สร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มของเราแล้วก็ชุมชนของบ้านดอนข่าค่ะ
สำหรับกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านดอนข่า หมู่ที่ 5 ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่มีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ เพราะเป็นการรวมกลุ่มนำเงินมาต่อยอดจนกลายเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอขุนหาญ สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกและคนในครอบครัว ซึ่งถือว่าเป็นการส่งเสริมและยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคง คนในชุมชนมีงานทำ มีอาชีพ มีรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น